ให้ท็อปก่อน
บ่หอมเอาเกิบให้อีโป้เด้ หอม
ไหน ชิมได้ยัง
หอมค่ะ บ่หอมหาเอาเกิบให้อีโป้
แบบแซ่บเลยบ่
เยอะบ่
เอาอันยิกๆ กันลุงจอนจักจานเดียวก็พอ
มากินพี่ นัดมากินนำกันลูกล่ะ
ยิกๆ กันนะ
บ่หอมเอาเกิบให้อีโป้เด้
โอ้ย ยิกคือผมเลย
ต้องนี้มันยิกแท้
กินได้ว่าดิยำ
ยำรวมมิตร
ข้อแห้ง ข้อแห้ง
จำใจ
เหมือนกูฝันว่ามึงอัน กูฝันว่ามึงเลิกกับบักเตง ฝันว่ามึงไปเอาคนอื่น กูว่ามึงเป็นบ้า กูว่า
ฝันว่าไปเอาไอ้ท็อปบ่
แซ่บไปเลย
พ่อใหญ่เป็นบ่าวแล้วสูงเหรอเด้อ
หาแล้วเกี่ยวเจ้า
เอาหยังสีส้ม
เอา
หยัง เออ เดี๋ยวซื้อให้ เดี๋ยวซื้อเลี้ยวเลยอยู่ตลาด
เดี๋ยวเมือพร้อม เมือพร้อมให้ไปซื้อเอาเลยตลาด สายเฮียนไม่เฮียนไม่เฮียน
กิน กินคักๆ 20 บาทตลาดไปเข้าแถวมิง
ไปซื้อตลาดนัด ตลาดนัดของอะไรเนี่ย
พอดีเบอร์ มาแม่ มาแม่ พ่อใหญ่ พ่อใหญ่
มาพ่อใหญ่
มีอยู่บ่ตลาด
ยำตีน มึงกินหรือยำตีน
ยำตีน
ยำตีนปลาหมึก แล้วก็ลูกชิ้น
ตีน ตีน
มา
ยำตีนปลาหมึกลูกชิ้นจ้า โอ้ย พูดอ่ะ
ฮะ
กะละมังหนึ่ง
เอายิบสั้นมาเนี่ย
เอาลูกละ
กินอะไรทอดได้ฟูเลย
ส้นแก้วเหอะ
แซ่บกันฮะ
ไป
เขากวดอยู่เบิดมื้อบ่หนูน่ะ
ไป
เดี๋ยวบ่มีไหน
ว่าหยัง
เดี๋ยวผมให้แพงก็บ่ค่อยมีแล้วบ่ได้กินเนาะ
ไม่ได้กินหอยแครง ลืมอยู่สกลนครนี่แหละ
อยู่ไส อยู่ตรงไหน ทางไหนเอ๊ะ
โอ้ย คักแท้เนาะ
เอาลูกก่อน
เปิดไม่ได้เลย
บักขาเหียนปิดเทอมก่อนมื้อเลย สิ้นเดือนมาแล้ว
โอ้ยคักเลย
ตั้งตรงนี้มันจะแซ่บ บ่เปรี้ยวมันจะแซ่บ
ถ้าตัดเดียวมาให้ ชอบบ่
ว่าอย่างนะ
หมอไฟหมอไฟ
ว่าอย่าง ไปแม่บ่
ไปไม่ใหญ่กินบ่บ่ไม่ไปหับไปหับไม่ใหญ่กินสิไปหับซอแล้วเข็นรถมาบ่เนาะบัด
บ่ตักไว้ก่อน
เอาบ่พ่อซื้อให้ไหม
เอาให้ไม่ใหญ่นะ
เอาหมอไฟอีกละ
เอาตักไป
เอาหมอไฟอีกละ
รถมาได้เหี่ยวนี่รถถามมันยังหีคนได้เหี่ยวนี่
บ่
ถามมันยังหีคนรถออกจากของเราเออของอยู่รถเรา
ซื้อ
รถไหนรถไหน
จะหับไม่ใหญ่มากบ่ท่าเบิดบ่ล่ะไม่ใหญ่
แจก
แจกเลยบ่ไม่ใหญ่ มาแล้วๆมากินยำนี่ <laughs> เร็วๆพ่อค้าเข้ามาเข้ามา เข้ามาเข้ามา เฮ้ยนั่นมันอันนั้นมันไม่อิดอยู่หานันเท้า อีก เออ คันโดมานี่ลูกมาเร็วๆให้ลุงจอนเข็นมาลูกมา โอ้ยไม่ใหญ่หมดเลยล่ะรถเข็นหนึ่งนี่ แจกเหรอ
แจก
ไปไหมเนี่ย
อันนี้ ของไม่ใหญ่เลย
ไปไหม
กูก็แถมกำนึงคือกันปลากำผมกูก็แถมกำนึงคือกันเด้
ลูกสาวเจ้าอีนั่งลัง แม่ลังมันเห็นเจ้าของมันมาแล้วนะเมื่อกี้มันยังมาหาเราเลยคุณนะ นี่คนเดินอีลัง
ว่า
อีฝรั่ง
อีหลัง
โอ้อีนางหลังเอ้ยเห็นนะ เป็นตัวเมียซะด้วยเห็นไหม
เอาไหมล่ะบ่ว่า
ข้าวขาวเอียนหูดำหูแดง ไปผมไปนั่งกินยำกันไม่ไงไป
อันนั้นกูให้บอกอันซื้อเบียร์ไม่ให้กูขวดนึงกูบ่ซื้อไว้หัวมันดอกขวดนึงกูซื้อกินเอง
เขากินซื้อกินเองอยู่หุ่นไปกิน
กูว่ามันกินแล้วกูว่าถ้าว่ามันกินแล้วกู
เออไปหุ่นไปกินน้ำเขาหุ่น
อัน พวกนั้นบักเก๊กคือว่ามันกิน
จัดคือบ่โทษเอิญเราแน่หลายเด้อกะมั่ง
บอกจะให้เสริมบอกมันจ้ะต้นหลักแซ่บมันน่ะมันน่ะ
เหลืออะไรเนี่ย ดอกแค่
ดอกแค่ โทษนะแจ๊กแน่พันว่านะแจ๊กคือบ่มา
เอา
ฮะ
ค่อยที่ทอดเสื้อขึ้นนะอุ้ยเอ้ย
อันนี้ต้มไก่บ่เนี่ยเมนูต่อไปคือต้มไก่เอาซิม
ปลามีหัวหนอกบ้าน
น้ำปลามีอยู่ในท้อง
อุ้ย
โอเคแล้วบ่
ผ่านผ่าน
มันหนอกบ่
แซ่บแล้ว
แซ่บแล้ว
เลย
ขาด
นั่น
เดี๋ยวจักหน่อย
เอาปลาใส่เอา
เกลือดีกว่า
เกลือบ่
เกลือข่อยใส่เบิดได้เด้อนะท้องนึงเฮือนเห็นถุงหนึง
อย่างเดียว
เกลือดีกว่า
โอ้ย
ทอดก็ค่อยฮ้อน
สิเฮ็ดขึ้นน่ะวิ่งสิ <laughs> ขี่โพน
แต่บริยอมให้เปรียบได้เปรียบ
เอาเอาขนาดเอาเอาโซ่เอา
ไม่ยอมได้เปรียบ
ทีนี้ผู้ใดคือพญายมอนอีก
มีเด้คือว่าละมอนสามมอนมันตัวอยู่นี่ อยู่นี่สองมอน
ก็ดีเดี๋ยวภาษาอังกฤษกดเข้าไป
ยังนะท้องใส่เกลือ ไก่เหนียวมันบ่นี่ ต้มใบบักขามอ่อนเนาะ ใบบักขามอ่อนพี่น้องต้มไก่ต้มไก่
เอาเนี่ยเอา
มาแม่ยาย
มันขายอะไรกูสิเอา10 บาทของมองส่งเนี่ย
มามามา มาเนี่ยแล้วนั่งหันนันถ้วยนั่น ลิ้นไหนเล่าแม่นั่นแล้วโพของน้ำมาส่วนตัว
เดี๋ยวกูจะไปเอาแก้วของกูมา
มันได้แก้วเยอะแยะไม่ไง
กูบ่เอาแก้วต้องสั่นแก้ว
แก้วลืมเลยบอกแก้ว
แก้วมันบ่ใหญ่แก้ว
แก้วมหาศาลไอ้ต้นหลังของมันมันเบิดหรอวะน้ำนั่นบ่แก้วง่ายเลย
อย่าลืมเลย
เออจะเอาเมื่อน้ำ
แก้วกูมีกูว่าแท้เสียกูเสียเสียเดียวเลยกู
แก้วแก้วล่างโลเทศกดเดียวเบิด
กูบ่กินหลายเทียมันสิบูด
เดียวเลย
กินแค่เดียวแล้วเลย
เดียวแล้วเลย
มันคัก
บ่บ่กินยำคือ
มาเด้อมาเด้อพี่น้องบ้านนี่ โอ้ยพักตรงนี้
คอยบ่ได้เอามาบอกกันมื้อเช้าว่าจะเอาขึ้นรถบ่เฒ่า
เนี่ยนี่ใส่
มึงอย่าลืมรางวัลที่หนึ่งกูเด้อ
สะระแหน่บ้านเจ้าเอิ้นสัญญานั่นอีกแบบนึงสกลอุบลนี่เว้าบ่คือกัน ข่อยสิเอา735
ซื้อมาซื้อมา น้ำเปิ้ลอายุเท่าไหร่น้ำเปิ้ล
ผู้ใดสิแข็งเดียว
น้ำเปิ้ล อายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่
อายุเท่าไหร่
เท่าไหร่
28
เท่าหา
เออ
เอา27มาสี่ไหน
นี่เด้อยู่นี่เด้
นี่บ่
เอาเขาจะว่าไห้เลยได้ไหมยาย แล้วให้กินหลายได้ล่ะ
โอ้ยน้องบ่เล่มกันสิเป็นที่ถือบ่ล่ะสามารถบ่เล่มก็ได้
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิว่าดิ
น้องบ่เล่มถึงรางวัลที่หนึ่งกูก็สิเอาอยู่
อันต้มไก่บ่นี่
ต้มไก่
บ่ เอาน้ำแข็งใส่โอ้ใส่น้ำแข็งนี่บ่
เอาน้ำแข็งใส่แม่ยายแน่
ใส่เดี๋ยวกูเทเองกู จังแซ่คนอื่นเทกินบ่สิ แล้วเปิดปากให้กูซื้อ
นอกจากฝานบงวงแล้วอันขวดแล้วก็บ่ให้เปิดให้ได้
มันมา
ไผ จักเด้
นั่งรอเมียอยู่
เออว่า
รอเมียอยู่
รอเนี่ย
ยังก่อนเลยค่ะ
รอเมียเนี่ย แก่คนย่างเนี่ย
ว่าผมมีผู้กินตัวนี้
ใส่ก็มันใหญ่โพดเด้อ
โอ้ยแม่ยายเต็มกันละมั่งสวดจุ่มกุ้งบังหัน
นั่นน่ะมันใหญ่ใหญ่โพดก็กินบ่ไหว
มันยังไงมันนี่จะพักนะ
เขาอย่าลืมนะพ่อใหญ่บอกว่านี่อย่าลืมเด้อ
ฮะ
นี่ บักฮุง
ไหนเน่าโยนทิ้งไป
เอามันยังไม่เน่านั่นน่ะมันจะไปบอกใส่ตู้เย็นพอดีตู้เย็นใหม่เราไงลองของ
เนี่ยพอได้กินอยู่ได้
ไหนเน่าแล้วก็โยนทิ้งไปไหน
เราติดแล้ว เราติดแล้ว กิน เราติด
แล้วขายของนะ พอได้ค่าเหล้าค่ายาแล้ววะ
พอได้เบียร์อยู่แล้วนะ พอได้เบียร์กูเลยได้ 30-60 บาทได้นี่กูเก็บเขากำเรื่องขาย กูขายแหลกได้หมดนี่ กูแถมเขาไปกระปิ๊ดเลย ขายมันเบิดก่อน มันเบิดเลย
เบียร์อยู่บ่นี่ นะ เบียร์บ่นี่
อันนั้นเรากิน เราความดันต่ำ กูก็กินกับเราคือกัน เหมือนเราก็มาเว้านิทานอยู่นี่ 4 ทุ่ม 5 ทุ่ม เราก็มาพาเขานอนเลย
อ้าว ไปซื้อยาดองอีกแล้วบ่
ไม่ใช่ อันสมไปยืนรอคิวว่า 20 บาท
นี่หยัง
ไปยืนรอคิว 20 บาทคือบ่
ฮะ
รอคิวนั่นเหรอ
เอาร้านตลาดเขาก็ไปรอคิว บ่แม่น ร้านถุงละ 20 นั่นแหม
อ๋อ ย่ำด้านร้านถุงละ 20
โอ้ แม่น กูบ่เคยซื้อขายกินอ่ะ บ่เคยกิน
มาขายแข่งมาเท่า
บ่เคยซื้อกิน
รวย
ไปขายแข่งเขาจะสิรวย
มันหูอยู่
นี่ของกูนะ
มันอยากเล่นโทรศัพท์หลาย สวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ ก้อยเห็ดประเทศ
มันก็คืออ้อยนั่นแหละ ตีดา
ตีดา สวัสดีค่ะ หนูอยากกินมันค่ะ
เฮ็ดหยังจะกดนิ้วโป้งไปล่ะ
คอมันจำได้อยู่บ่คอ ไม่ไงมาให้มันตีดากก็
บ่ได้กด บ่ได้กดนะ ไม่มี
ตีดาก
คันบ่ตีดาก
ตีดากอยู่กลางทางอ่อนๆ ไหม
บ่ได้กด
อันแม่บ่ให้
แม่
กันมากก็ที่ต้นแม่ฟันด้วย กันมันมากก็ที่ต้นแม่ฟัน ใช้อยู่มันไก่
บัตรอยู่ในกระเป๋าน่ะเจ๊ อยู่หม่องเก่า บัตรอยู่หม่องเก่า
เอาหน่อไม้ดับเบิ่งก็สิไปอยู่พุ่นตัว ก็ให้มันไม่ใช่ ให้มันหน่อไม้ดับที่หล่อนเบิ่ง
อันมีผู้อยู่นำลาวมันแม่นอยู่ บ่ได้ต้นลาว เราอยู่จังได๋ บัดหลังคาได้ใส่ไปซื้อนั่นซื้อนี่ให้แม่นะหาม แล้วก็มันก็ไป
ไปอยู่หั่นมันก็เต็มโตดอก แต่ว่าก็สิไปดูอยู่
มันหยังซั่นอีตัวนี้ตัวแดงๆ
คือกันนั่นล่ะ
คือกันยาย
น้องสาวกินตั้งแต่เนื้อมาแล้วเหลือ
เอาผักไว้ข่อยเด้อ ข่อยสิกินผักมัน
โอ้ คะแนนมันตามบักฮง
แค่นั้น
ข่อยสิกินแครอทเขามา